ผมหวัดดีครับหวัดดีอาจารย์แหล่ครับผม
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
มือพี่น้อง
อืมได้
วัดผาใหญ่เด้
เต้
หายไปโดนหายไปโดน
เออ
แมนบ่ได้สายแสงพี่น้อง
อ่า
หลังจากช่องหามือน่ะ
โดนแล้วเด้
โอ้หายตอมเลย
หายตอมเลย
จักปีอยู่ไสมา
เออ
หายไปกับซ่องบ่พอไป
หายไปกับช่องทันทีเลยอืม
เออ
โอ
ซ่องกะเสีย
้
ช่องก็เสีย
ซ่องกระเสีย
เออ
เออ
เงินกระเบิด
เออ
เออ
เป็น
โอ
เป็นยัง้ไงท้องกะบ่ได้ท่านเนี่ย
เสียงว่าแล้วเอาไปเสียงว่าแล้ว
ไปซื้องวดดิ
โอ
แมน
โอ้ยอย่าบอกเนี่ยมันเจ็บใจ
้ เออ
เอาไปเสียงว่าแล้วพี่น้อง
เออ
เอออืม
อ่ากลับมาแล้วพี่น้องเนาะ
แมน
ทีนี้ข่าวว่า
อืมได้มาคักมาเนี่ยเถอะเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้
ไปซุ่มเอาคักเถอะซะนี่
เออ
เออ
หลายวันเลยเด้
บ่ปล่อยบ่ได้นี่งวดนี้บ่ปล่อย
ฮะ
เออ
บ่ได้
เลยช่องวัดว่าเขาเก่าหนึ่งเด้
ตี
ว่ามันออกเก่าหนึ่งเนี่ย
โอ
เออ้
คนไหนมา เก้า หนึ่งสี่มันออกเก้าหนึ่ง
โทษ
โอ้
แต่ว่าสูริฟันว่าได้พี่น้อง
อืม
โอ้โท
โอ้สูเลขฝันมาได้
บ่
ฝันแม่นกว่าอีก
ฟันแม่นกว่านั้น
โอ้เป็นจังไงฝันจังไงอันงวดที่แล้วฝันอีหยังได้ตัวใด
รอบที่แล้วเขามาห้องบอกอยู่หน้าบ้าน
โอ้โห
โอ้
อันอันแรกเนี่ยผู้เฒ่ามือเจ้าพักกันคิดหลายหลายสันแล้วว่า
เออโท
เออ
พออยากบอกอยู่ว่าสันแล้วว่า
เออ
ศูนย์หก แต่ว่าอย่าลืมลงเอาได้อสันว่า
โอ
ขึ้นลง้เอาว่าศูนย์หกล่างอย่างเดียวพอว่าสันแล้ว
โอ้โท
เออ โอ้
อืม
มาห้องอยู่หน้าบ้านเลย
แมนแล้วก็มือหลังมันก็มาสี่ทะเบียนรถคันนั้นแหละ
เออ
อืม
ทะเบียนรถน่ะ
อ๋อ
เออ
ทะเบียนรถสามห้าศูนย์น่ะ
เออ
โอ้
ที่มันออกหาศูนย์เนี่ย
แมน
โอ้
จะว่าทำบ่ได้หลายพี่น้องได้พอได้ปน
โอ้คนใส่กระมังบ่บ่ได้สวย
ปนเสร็จกันละมั่ง
โอ
โอ
้
พอได้ปนพี่น้อง
้
เออ
เออ
ได้หากินน้ำความฝัน
เออ
เออ
บ่ได้อยู่ได้กิน
เออ
แมน
โอ้ได้พอได้อยู่ได้กินน้ำน้ำความฝันเจ้าของเนี่ย
แมน
โอ้โถตุก
แต่ใจเขาภาษามันดิว่าท่านผ่าจังหวัดได้พี่น้อง
โอ้ เอา
เขาภาษามันนี่
อ้าว
รอบที่ว่าหันกันมาน้ำหาศูนย์นั่นแหละพี่น้องเอฟซี
เออ โอ
อ่า
้
วันนี้อยากฝันหลายขยักจะหน่อยพี่น้อง
ยินยินดีน้ำหวดว่าหันเนาะ
อ่า
เอาบัดนี้งวดนี้
ฝัน ฝันเลขบนนี้ตัวเก่า
ที่
วันนี้
ว่าจังได
ชุดตองวัดนะ
เออฝันตรงงวด
หลังห้อยออก
อืม
เดี๋ยวสองสามหมื่น
เออ
ฝันหน่อยสิพี่น้องมีผู้เฒ่าสองคน
เออ
ผู้เฒ่าสองคนตากระยัย
อืม
ยางหลังกองกองมาดอก
เออ
ตอนนี้เสียงข้างหลังมือมา
เออ
ว่า ปู่ให้มาเปลี่ยนทะเบียนเลขทะเบียนบ้านเจ้าว่าซั่น
เอา
ปู่ให้มาเปลี่ยนเปลี่ยนทะเบียนบ้านเจ้าว่าซั่น
เออ
ปู่มาบ่ได้ปู่อยู่ฝั่งลาวว่าซั่นแล้วว่า
โอ
โอ้
้
ไอ้จุกข่อยมา
เออ
เอ้าทะเบียนบ้านก็ดีๆเรื่องแม่ซั่นแล้ว
เออ
มันบ่แม่นแล้วอ่ะ
อืม
ตัวนี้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 มันแม่น
โอ
อ่า
เฮ็ดถึงที่ยกไปข้างหลังเลย
้ เออ
เออ
เสียงไว้ข้างหลังขยะขยังอยู่บ้านนี่มาเบิ่ง
แม่น แม่น
อืม
นี่ตัวนี้มันแม่นแล้วอ่ะปูแล้วว่าตัวนี้มันจะแม่นแล้วอ่ะ
โอ้อืม
ยกขึ้นไปหน่อยสามตัวแดงจริงคือ
โอ
ปัดโทษ
้
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
แม่น
โอ้
วันนี้ พี่น้อยสิว่านอนหลายฝันหลาย
เออ
อืมฮ้อนหลายฝันหลาย
ฝันมันบ่หนีตัวเก่าเลยพี่น้อง
อืม
ฝันมันหนีตัวเก่า
อ๋อ
ฝันรอบที่สองฝันว่าเขาปูน่ะพาไปเบิ่งหมาแข่ง
เออ
อืม
อืม
หมาแข่งสมัยเก่าหน่อยพี่น้อง
เออ
อืมมาแข่ง
เออเออ
กดลงลดลงลด
ไปต่อ
เออ
ลง
อืม
เออว่าไปยังอืม
มาแข่งสมัยเก่าหน่อยไหมพี่น้อง
อืม อืม
มาแข่งสมัยเก่าแต่จะสมัยใหม่อีจัดหน่อยไหม
เออ เออมามากระจ้อน
อ่า
แม่น
อืม
วันนี้ ในความฝันเนี่ยปูแล้วก็นางอยู่ขัง มันถ่ายเบิ่งเด้อ
หาเบิ่งเด้อ
มันจะออกตัวนี้แล้วอ่ะ
อืม
เจ็ดสี่หนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้
ถ้าขี่มายังยางบนอยู่พี่น้อง
อืม
มาเพราะเด็กแข่งกันเนี่ยแต่ว่าเราหอบอกถ้าสื่อมึงถ่ายเบิ่งแล้วมึงไปสื่อเอาเลยจะได้มันก็ถือเจ็ดสี่หนึ่งแล้วอ่ะ
เออ โอ้อืม อืม เออ
อ่า
บัดนี้ เมื่อคืนนี่วันพระ
ขึ้นโอ้
อันนี้พี่
สดสดร้อนร้อน
แม่น
อืม
พระไง
สดสดร้อนร้อนเลย
ได้บนมาเลยเด้พี่น้อง
เออ
มันเหลือลางเลยเนาะ
เออ
ได้บนมาแล้วสองชุดจะเป็นเก้าสี่หนึ่งกับเจ็ดสี่หนึ่ง
โอ
เออ้ อืม
เมื่อคืนนี่มา
อ่า
เราอาจจะสิลูกแก้วสามหน่วย
เออ
เออ
อยู่ข้างล่างนะ
เออ
อยากถือเสี่ยว
โอ้
แต่บ่ให้เอาขึ้นมาเด้
โอ
เออ
แต่มันอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
้
โอ
อยากถือ้เสี่ยว
อืม
อืม
เป็นที่มาของสามศูนย์
โอ้
ล่างอย่างเดียว
โอ้ลูกแก้วนี่
บ่เกี่ยวบนพร้อม
ลูกแก้วนี่เป็น เป็นศูนย์ดิ
แมน
สามกับสามไปแล้ว
แมน
สามหน่วย
แมน
อยู่ข้างล่าง
แมน
เอา เพิ่นว่าสามหน่วยดีบ่
สามหน่วย
มันแม่นบ่ล่ะสามศูนย์
ล่างสาลูกแก้วสามหน่วยหน่วยใหญ่ๆนะแล้วว่า
อ่า
อยู่ข้างล่าง ฝังอยู่ในดินนี่แหละ
ติ
แต่ว่าหามันขึ้นมาแล้วป่ะ
อืม
อ่า
ถ้าอยากถือเสี่ยว
สามหน่วย
แมน
บ่แม่นสามหนึ่งบ่
บ่
ติโอ
ตีเป็นสามศูนย์นี่แหละพี่น้อง
้ ตีเป็นสามศูนย์เลย
บ่ต้องไปตีไก่
โอ้มันกลมๆ
กลมๆแสดงว่าเขาได้ทั้งบนทั้งล่างมาแล้วงวด
อืมคนว่า ฟังเอาคักๆเด้อครับว่าสามหน่วย
อ่า
แม่น
หน่วยคือหยัง
อ่า
อ่าหน่วยคืออะไร
ลูกแก้วสามหน่วย
เออ
แต่ว่านี่เจ้าฝันเมื่อคืนนี่
ยุ ฝันเมื่อคืนนี่พันไงนี่ฝันก่อนเลาะๆตีตีสองนี่แหละ
โอ้
วันที่ไปตลาดมันมันขึ้นนี่ไปตลาดในเมือง
อ่าแต่ว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่นว่าสามศูนย์
แม่น
อืม
แต่ตีเป็นสามศูนย์
อืม
เพราะว่ามันกลมเนี่ยตีลูกแก้วเต
อ่า
แม่นถ้าเพิ่นบอกคักไปนี่ห่วย
อืม
พ่อจะขายหน้าใส่อยู่ล่ะ
หืม
ดี
ตรวจอีกแล้วบ่
อืม
ที่ใครหน้าใช่เลยบ่บัดนี้
คือคือคือ
ตูดตูดตูด
คือจะซื้อ
โอ้
เอา
ขายบ่ได้ครับเพราะเฒ่าแม่เฒ่าสิยำพ่อ
เออ
เออตูดเอาตูดเอา
เออ
เออ
นี่เป็นที่มาครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือชุดบน
เออ
วันนี้จะมีอยู่สองชุด
เออ
เออ
ครับ
แต่จะเป็น เก้าสี่หนึ่ง
อืม
อืม
ละกะเจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
สามตัว สองชุด
อืม
ชุดเดียวแขนแขนพี่น้อง เอฟ ซี ล่างแขนแขนบ่เกี่ยวกับบนเลย
อืม เออ
แอดเอมั่นใจครับวันนั้นแหละสามศูนย์เม็ดเดียว
สามศูนย์เม็ดเดียว
อืม
แมน
โอ้อืมเพราะว่ามันฝันกาขวด
แมน
ฝันสามเทีย
ฝันสองรอบนั่น
อืม
วนอยู่ก็เลขตัวเดียว
อืม
อืม
ก็คือเก้าสี่หนึ่งและเจ็ดสี่หนึ่ง
อืมอืม อืม
แล้วพาไปเป็นหมายแข่งเลยพี่น้องแล้วบอก
อืม
เราว่า ถ้ามึงอยากได้มึงไปเสือเอาเลย ถ้าเบิ่งมันจะออกเจ็ดสี่หนึ่ง
อื
อืม
ม
มาเนี่ยยังยางวนอยู่บ่ทันได้แข่งกันเด้
เออ
อืม
แต่เราบอกออกมาแนวนั้นนะพี่น้อง
เออมัน
อืม
มากันยางวนอยู่สนามมันละ
แม่น แต่เราก็บอกออกมาลักษณะนั้นนี่
อืม อืม อืม
ก็คือตอนแรกเรามาให้หลักร้อยเป็นเก่าแม่นบ่
เออเออ
อืม
หลักร้อยเป็นเก่าหรือว่าเราสิมาเปลี่ยนจากเก่าเป็นเจ็ด
เออ
แต่ว่าแอดไว้แอดว่ามันบ่หลายตัวพี่น้องก็เอาไว้ทั้งเก่าทั้งเจ็ดนั่นแหละเอาไว้รถ
อืม อืม
ก็คือจะเป็นเก้าสี่หนึ่งและเจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
เออ
ส่วนสามตัว
เป็นหกได้บ่สั่นเป็นหกได้บ่
เออ
นี่แหละจะสองชุด
อืมเอ๊ะ
แต่ว่าบัดนี้สามศูนย์
เออ
นี่แหละมองมาแข้ง
เออ
โอ้
เพราะว่ามันตัวเดียว
แม่น
มันจะขึ้นบนนะติ
อืม
แม่นขึ้นเนี่ยหูเมื่อขึ้นนี่ห่วย
มักกิ๊บเลย
มักไม่ได้กินได้ใจเลยล่ะสามศูนย์ศูนย์สามนะ
โอ้ก็เอาไปจำแซ่บๆจักมือสองมือก็ได้ตัว
เอาไปตำเสวันจันทร์โอ้ตำแล้วมันขึ้นนี่ออกแล้ว
เต้
เออ
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นนี่
เออ
เต้
ออกก่อนสิมาฝันเนี่ย
โอ้สามศูนย์นี่
โอ้
แม่น
โอ
เอ้าอัน้ฝันทีหลังออกทีหลังดิ
อ่า
มาขึ้นไปโอ้ยทำนั้นฝันตอนตอนขึ้นก่อนมันผ่าเนาะ
เออ
อ่า
มาเป็นขึ้นเสาร์วันศุกร์เนาะ
อ่า
หัวสิบ่เฮ่ตึงคุณบอก
โอ
โอ
พี่น้อง้
้
อืม
อันนี้มันออกแล้วยังมาฝัน
โอ
เฮ้ยแต่เพิ่นแต่เพิ่นบอกรัฐบาลไทยดี
้ น่า
แม่นเพิ่นบอกรัฐบาลไทย
เออ
และชุดบนก็คือบนเด้อพี่น้อง
เออ
อืม
ของปูสิบ่เคยลงล่างจังเถอะ
อ
โอ้
ืม
ถ้าเพิ่นให้สามตัวส่วนไหนจะไปบนเลย
เออ
อืม
ถ้าล่างก็คือล่างลงไปเลยสินะ
อืม
อืม
แยกบนแยกล่างพี่น้องเอฟ
เออ
ซี
อืม
เอา เอฟ ซี กับพิจารณาฟังเอาครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
หาโชคหาหมาน
นะฮะสวกหามา
อืมมาเอา
เอา
ถือยืนยันจักหน่อย
อ่า
อ่า
ยืนยันนั่งยันอ่ะแมนคักมันบ่
นี่พี่น้อง จะเป็นสองชุดนั่นนี่แหละ
อืม
เออ
อืม
โอเค
สู้หมอได้พี่น้องสู้หมอสู้ใช่ไหนแอดนี่
อืม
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 เอาขึ้นสูงไหล
เออ
เอาลงอีกเนี่ย
เนี่ย
เพียงข้างกับของหะนะ
เออ
เอาเพียงซุ่มใส่ข้างแอดนี่แหละ
เออย้ำลงอีก
เออ
ให้เห็นหนานี่ไหมล่ะบ่เห็นหนาเนาะโอ้ยเอออังสันมืดตึบอยู่เห็นคนเห็น
นี่แหละพี่น้อง
เออ
ขาว อ้าว
ถามว่ามักตัวไหน
เออ
มักสามศูนย์ด้วยพี่น้อง
โอ้
โอ้
ตัวมันคักๆคือสามศูนย์
สามศูนย์
มันถือแดดไปมันขาวจากผัก
พ่อก็บอกสิซื้อจะได้พันคูณพัน
เออ
พันคูณพันเลย
ตัวนี้
ได้แล้วล่ะก็สิ
แม่น
ยังไม่ได้นี่ติ
แม่นแม่นซื้อบ่ได้ก็เสียผู้อื่นซื้อให้
โอ้
มันถือแดดแค่ไหน
อืม
ยังไม่ยังไม่
ฮะ
เอาเลยก็จบแล้ว
อืม
เออคนละแต่เออนั่นแหละมันไฟสัตว์มันถือแดดมันขาวมันเดียวพอ
นั่น
อ่า
เห็น เอฟ ซี จม
สิซื้อจะได้พี่น้อง
อ้าวครับเอฟ
โอ
ซี ผมอาจารย์แหล่ฟัน
้
ล่างอย่างเดียวพันคูณพัน
มันเนี่ยครับเอฟซี
โอ
ตัวนี้
้
สามศูนย์เนี่ย
โอ้ พันคูณพัน
แม่น
อ้าวสุกๆมันมันดำๆด้วยครับผม
อ่าอ่าอ่า อ๋ออ้าวใครชอบก็จัดไปเพียงเด้อ
อืม
อาจารย์แหล่เพิ่นให้แนวทางมาพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า สุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับ